ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่2นะครับ ที่จะแพ็คจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่จะส่งไปกับเครื่องนะครับ ใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีนึง พลาสติกต่างๆ และกระดาษพวกนี้แกะออกได้หมดครับ ตัวนี้ต้องแกะนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ในการมองความแรงไฟสำคัญมากสำหรับการทำป๊อปคอร์น เรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบอีกทีหนึ่งใกล้ๆ วัสดุทั้งหมดเป็น food grade ครับ ไม่มีการใช้เหล็กเลย ไม่มีขึ้นสนิมแน่นอน อาหารเราจะไม่ได้ใช้เหล็กในการประกอบเครื่องนะครับ ไม่เหมาะ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านครับ ส่วนแบตเตอรี่มีสายชุดนี้ให้ แดงบวกดำลบ ห้ามเสียบสลับขั้วสลับสีเด็ดขาด เวลามาคีบก็มาคีบตามสีตามขั้วครับ ใช้ได้ตั้งแต่แบต 12 โวลต์ ลูกเล็กมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้ครับ กินไฟน้อย มาดูการทำงาน อันนี้เป็นฟิวส์ครับ ไม่ต้องไปยุ่ง สวิตช์ตัวนี้ เคาะมาขวามือ 220 โวลต์ตามตัวเลข อันนี้คือเลือกระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมจุดสีแดงหมุนมาให้ตรงกันครับ ใบพัดสแตนเลสกวนนิ่งครับ มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ สวิตช์ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาฝั่งนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ ถ้าแบตเตอรี่ ถอดปลั๊กออกได้เลย ทำงาน แต่ถ้าเราเลือกระบบไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่ก็ไม่ต้องใช้ครับ ดึงออกได้เลย ก็จะเป็นสายแยกชุดนี้ โอเค การล้างทำความสะอาดนะครับ ถอดสลักตัวนี้ออกดึงออกได้เลย แยกชุดมอเตอร์ออกชุดมอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ห้ามล้างน้ำเด็ดขาด ตัวนี้เป็นระบบไฟครับ รับประกันให้1ปี มีปัญหาอะไรสอบถามเข้ามาหรือส่งมาเคลมได้เลย หม้อเวลาล้างก็ใช้สกอตไบรท์ฟองน้ำ หรือว่าถ้าสกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับหม้อสแตนเลสขัดได้ไม่มีปัญหา หัวแก๊สสแตนเลสแผ่นปิดหัวแก๊สปิดสนิท ชุดนี้ก็ล้างได้ครับ หัวแก๊สก็ถ้าขัดก็ใช้ฝอยเหล็กขัดหรือว่าแปรงทองเหลืองขัดได้ครับ ต้องสะอาดถ้าสกปรกก็จะทำให้ความแรงไฟตกลง วาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับเน้นว่าต้องใช้แรงดันต่ำเท่านั้นเดี๋ยวคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกอีกทีนึง ช่องอากาศตัวนี้ก่อนใช้งานก้มลงมาดูหน่อยครับ ต้องเปิดสุดแบบนี้ กรณีเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปขยับโดนมันได้ เปิดสุดแบบนี้ครับก็เริ่มใช้งานได้ ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวจะเปลี่ยนครับเป็นไฟลอยๆ เราก็ก้มมาดูช่องอากาศนิดหนึ่ง ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นว่าไฟแรงเต็มก้นหม้อเราจะไม่ได้มาร์กอะไรไปให้เพราะว่าแต่ละคนจะมองไม่เหมือนกัน ไฟแรงเต็มก้นหม้อป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ วิธีการจังหวะการปิดแก๊ส ดูตามคลิปเทคนิคการทำครับเน้นว่าต้องดูตามคลิปตรงนั้น จะบอกเทคนิคต่างๆให้หมด โอเคขอบคุณครับ